ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ ไม่มีแป้งเลยอร่อยมากอุ้ย เนื้อน่ากินมากเลยอะเท่านี้ก็จะได้น้ำบ๊วยสูตรน้ำผึ้งโอ้โห กวงเจียงของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับโอเถ่ากวงเจียง หรือว่าฟองเต้าหู้ห่อเผือกทรงเครื่องทอดนะคะ โอก็แปลว่าเผือก เถ่าก็คือว่าหัว ก็คือเมนูที่เพื่อนๆเนี่ยถามถึงนะคะว่าทำยังไง เจ๊ปานก็ทำให้ดู อันนี้แบบทานนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือถ้ายังไม่ได้ทอดก็เก็บไว้ได้นาน ถ้าเอามาทอดก็จะอร่อย พร้อมน้ำจิ้มน้ำผึ้งบ๊วยสูตรเด็ด ใส่ถั่วลิสงคั่วแล้วเอาไปบดด้วยนะคะ เมนูทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมเผือกก่อนเลยนะคะ เจ๊ปานเนี่ยเอาเผือกปอกเปลือกเสร็จ เอาไปแช่น้ำปูนใสเพื่อให้เผือกเนี่ยเขากรอบ แล้วก็ค่อยเอามาซอยเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เผือกประมาณครึ่งกิโล1หัว ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะ เจ๊ปานไม่เน้นแป้งเยอะนะคะ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง 4 ช้อนโต๊ะ 2 ต่อ 1 นะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้าจะ 2 ส่วน แป้งมันจะ 1 ส่วน ถั่วลิสงเอาไปแช่น้ำให้นุ่มก่อน แล้วค่อยเอาไปต้มนะคะ เจ๊ปานเคยมีวิธีต้มถั่วลิสง เพื่อนๆดูใต้คอมเมนต์ได้นะคะ และเห็ดหอมนะคะ เอาเห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำให้นุ่มแล้วเอามาหั่น เจ๊ปานก็เคยทำวิธีแช่เห็ดหอมให้นุ่มไวนะคะ เพื่อนๆหาดูได้ใต้คอมเมนต์ และใบขึ้นช่ายหั่นนะคะ ใบขึ้นช่ายเนี่ยเพิ่มความหอมได้ดีมากเลยค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และพริกไทยป่นเพิ่มความหอมค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เราจะคลุกเคล้าเพื่อให้แป้งละลาย ค่อยๆเติมนะคะ ไม่ต้องการให้แป้งเนี่ยเปียกชุ่มนะคะ แค่ต้องการให้เขาเกาะกับเนื้อเผือกเนี่ยให้นุ่มให้เป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆเติม สูตรนี้เป็นสูตรเจนะคะ เพื่อนๆ ทำทานได้เลยเพื่อสุขภาพอร่อยมาก คลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้าเนื้อกันแล้วแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ ตอนนี้เจ๊ปานก็จะเตรียมฟองเต้าหู้ เป็นแผ่นฟองเต้าหู้แบบนี้ แบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ เราก็แผ่ออกมา เขาก็จะเป็นแผ่นฟองเต้าหู้ที่แบบแผ่นใหญ่มาก เราก็ตัดแบ่งใช้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ เจ๊ปานก็ตัดให้เป็นทรงเหลี่ยม แล้วก็หาน้ำหรือว่าฟอกกี้ใส่น้ำแบบนี้ฉีดให้แผ่นแป้งเขานุ่มนะคะ เวลาห่อจะได้ง่าย แล้วนำไส้เผือกมาห่อเลยค่ะ ก็ค่อยๆเรียงให้เป็นทรงยาวๆนะคะ ความหนาของไส้นะคะ ตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะห่อให้ตัวเผือกเนี่ยเขา อยู่ในพื้นที่ของเต้าหู้นะคะ หมุนๆสักประมาณ 1-2 รอบเพื่อให้ไซส์เขาพอดีกันนะคะ หน้าตาก็จะมาประมาณนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เจ๊ปานก็ทำแบบไส้แน่นๆหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณ 3 เส้น เราก็เอามานึ่งในซึ้งค่ะ แล้วก็ไฟกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ระหว่างที่รอกวงเจียงสุกนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มสูตรง่ายๆกันก่อน เจ๊ปานจะใช้น้ำจิ้มบ๊วยก็คือเอาน้ำพร้อมเนื้อบ๊วยนะคะ มายี ปรุงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเพิ่มความหวาน ไม่ต้องเพิ่มเกลือนะคะ เพราะว่าน้ำบ๊วยนี้ก็เค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำสะอาด น้ำอุ่นนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย คลุกเคล้าจนทั้งหมดละลายเข้ากันแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ถั่วป่น เอาถั่วไปคั่ว แล้วก็เอามาบดนะคะ ใส่ลงไปเลย เพิ่มสีสันด้วยแครอทซอยนะคะ เท่านี้ก็จะได้น้ำบ๊วยสูตรน้ำผึ้ง ทำง่าย 1 นาที ใส่ถั่วป่น หอมอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ 20 นาทีผ่านไปแล้ว โอ้โห กวงเจียงของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดับไฟ แล้วก็รอให้เขาอุ่นก่อน โอเถ่ากวงเจียงนะคะ หรือฟองเต้าหู้ห่อเผือกทรงเครื่อง ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เขาก็หายร้อนแล้วนะคะ เราจะทานแบบนี้เลยก็ได้ แบบนึ่ง หรือว่าจะเอามาทอดก็ได้ค่ะ เจ๊ปานก็จะเอามาทอดนะคะ เราก็จะหั่นแบบเฉียงๆ หั่นเบามือนะคะ ไส้ข้างในจะได้ไม่แตก เนื้อในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โอ้โห น่ากินอ่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ เจ๊ปานก็จะเอามาทอดแบบจี่ในกระทะ เราก็เปิดไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ ใช้กระทะเทฟลอนจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอค่ะ แล้วก็นำมาเรียงทอดเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเริ่มสุกเหลืองแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานใส่แป้งไม่เยอะนะคะ อยากได้เนื้อสัมผัสของเผือก แล้วก็ไม่ต้องทานแป้งเยอะด้วยค่ะ อาหารแบบนี้เราทานแบบเจมังสวิรัติได้เลยนะคะ ทอดจนทุกอย่างเหลืองสุกทั่วแล้วนะคะ เอาขึ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานหอมกลิ่นเผือก กลิ่นใบขึ้นช่าย โอ้โห เนื้อน่ากินมากเลยอะ ดูกรอบๆน่ากิน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ โอเถ่ากวงเจียง ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยสูตรน้ำผึ้ง สูตรทำง่าย 1 นาที เข้มข้นมาก ประดับด้วยผักชีหน่อยนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ โอ้โห เครื่องแน่นมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก มีแต่เนื้อเผือก ไม่มีแป้งเลย อร่อยมาก เครื่องแน่นมากเลยอ่ะ กินคำเดียวหยุดไม่ได้เลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ทำแค่หัวเดียวเล็กๆ เก็บได้หลายชิ้นเลยค่ะ แล้วก็จะทอดเมื่อไหร่ก็เอามาทอดได้ เก็บไว้ในตู้เย็น เจ๊ปานขอตัวไปทานเผือกก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ